สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับโครงการประกันสังคมเร่งฉีดวัคซีน ม สามสิบสาม ครม.มีมติเคาะโครงการลดราคาสินค้ารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ แรงงานเดินหน้าฉีดวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้นให้ผู้ประกันตน ม สามสิบสาม ตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะเร่งประสานนายจ้างสำรวจความต้องการของผู้ประกันตน ม สามสิบสาม ในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่สามค่ะ เข็ม booster dose ผ่านระบบ e-service พร้อมจัดจุดฉีดวัคซีนทั้งในกรุงเทพมหานครและพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ สิบ จังหวัด ได้แก่สงขลา ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา รวม สามสิบสาม จุดฉีด เริ่ม สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ เป็นต้นไป ส่วนแผนการกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ เข็มสามประจำเดือนมกราคมนะคะ มีทั้งสิ้น สี่แสนสามหมื่นหกพันแปดสิบ โดสค่ะ แบ่งเป็นช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ จำนวนเกือบ สองแสน โดสค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ จำนวน สองแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย โดสค่ะ หากผู้ประกันตนมีข้อสงสัยเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะ สามารถสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด หก และกด เจ็ด ในเวลา แปดโมงถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันต่อมาข่าวที่สองนะคะ ครม.เคาะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ดันโครงการพาณิชย์ ลดราคา ช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมครม.ของวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ อนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉิน หรือจำเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลาดำเนินการนะคะ เก้าสิบ วัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ร้านสะดวกซื้อ ห้างท้องถิ่น ตลาด พื้นที่สาธารณะ หรือลานอเนกประสงค์นะคะ และสถานีบริการน้ำมันกว่า สามพัน จุดทั่วประเทศ และการจำหน่ายผ่านรถโมบายกว่า ห้าสิบ คัน ในพื้นที่กทมและปริมณฑล สอง การจัดหาและจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพตามชนิด ปริมาณ และราคาตามที่กรมการค้าภายในกำหนด เช่น สินค้าเกษตร เนื้อไก่ ไข่ไก่จากสมาคมผู้ค้าปลีกค้าส่ง ซัพพลายเออร์นะคะ ในพื้นที่เพื่อจำหน่ายในจุดจำหน่าย สาม การประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนรับทราบในวงกว้างผ่านสื่อต่างๆ รวมทั้งจัดกิจกรรมรณรงค์กระตุ้นการบริโภค โดยโครงการดังกล่าวนะคะ จะช่วยลดภาระค่าครองชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า และภาวะการปรับราคาสินค้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัด รวมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและการบริโภค จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคมเร่งฉีดวัคซีนม สามสิบสาม ครม.เคาะดันโครงการลดราคาสินค้าที่เรานำมาฝากกัน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลอะไรมาฝากกันอีก ขอบคุณค่ะ